วันนี้เรามาเดินที่ตลาดลาดชะโดนะจ๊ะ อยู่ที่อยุธยาจ้ะ บ้านแฟนจ้ะ มาหาซื้อของกินจ้ะ เป็นตลาดตอนเย็นนะจ๊ะ ตลาดไม่ใหญ่เท่าไหร่จ้ะ ขนาดกลางๆจ้ะ แต่ของกินก็เยอะอยู่จ้ะ พอได้จ้ะ นี่ไง เขามาเล็งหาหน่อไม้จ้ะ จะเอาไปกินกับน้ำพริกกะปิจ้ะ เห็นแล้วเลี้ยวแควบเลย ถุงละเท่าไหร่นะพี่ หน่อไม้ถุงละเท่าไหร่นะ หน่อไม้ถุงละยี่สิบบาทเองค่ะ ได้เยอะนะคะ แถวนู้นหาไม่ได้หรอกจ้ะ นี่นี่สะออนเผือกหลายจ้ะ ดูเผือก หัวใหญ่ใหญ่ อันนี้กะหรี่ปั๊บกับโตเกียวหรือเปล่าคะ อันนี้กุ้ยช่ายทอด ลูกชิ้นย่าง ของทานก็เยอะระดับหนึ่งนะจ๊ะ แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นตลาดใหญ่มาก แล้วก็มีกับข้าว เราเห็นปูเราอยากกิน อันนี้ก็น่ากิน ผลสุดท้ายแวะซื้อขนมปังจ้ะ ขนมปังอันละสิบบาทจ้ะ ซื้อมาไว้กินเวลาหิวหวานจ้ะ ซื้อมาตุนไว้ ขนมปังก็มีหลายแบบอยู่นะจ๊ะ พอดีไปเห็นเค้ก เค้กยี่สิบบาทจ้ะ สักกล่องหนึ่งไม่ได้กินนานแล้วเค้ก อยากกินเค้ก ชอบจ้ะ ขนมปังพวกฟูฟูเค้กอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ อันกลมๆนี่ก็น่ากินเรียกอะไรแยมโลหรอ แต่หมดหลายบาทละ พอละ แค่นี้แหละ น้ำเป๊ปซี่ปั่นไงหิวน้ำจ้ะ น้ำ น้ำปั่นร้านนี้ถูกมากเลยนะจ๊ะ เห็นแก้วขนาดเนี้ย แก้วละสิบห้าบาทเองนะคะ ถูกมากจ้ะ กินแบบจุกๆเลย แล้วเขาทำอร่อยด้วยนะ บางร้านนะเขาทำไม่อร่อยนะคะ แต่ร้านเนี้ยทำอร่อย เห็นแมงกะพรุนไม่ได้เลย อยากกินแมงกะพรุน แต่ว่าแถวหน้าโลดอ่ะ มันหาซื้อไม่ค่อยได้อ่ะจ้ะ มันเขาไม่ค่อยขายอ่ะ พอมาเห็นนี่รีบเลี้ยวแควบเลย แต่ก่อนนี่ปลาหมึกย่างนี่ก็ชอบกินมาก เดี๋ยวนี้ชอบกินแมงกะพรุน ลืมซื้อชะอม วกกลับมาซื้อชะอมจ้ะ เขาจะเอาไปทอดไข่ใส่ชะอมสูตรเขาจ้ะ น้ำพริกกะปิ ผักก็งามงามจ้ะ น้ำพริกกะปิต้องมีทอดไข่ใส่ชะอม พอดีเห็นกุ้งจ้ะ อันนี้ถั่วแระ กุ้งก็ตัวใหญ่อยู่นะจ๊ะ มันจะมีสองราคาจ้ะ ราคาสองร้อยห้าสิบกับราคาสองร้อย แต่ที่แฟนซื้อแฟนซื้อราคาสองร้อยไปจ้ะ กุ้งมันจะเปลือกนิ่มมาจ้ะ แต่พ่อค้าบอกว่าเป็นกุ้งพันธุ์ใหม่อ่ะจ้ะ แฟนก็บอกมันกุ้งพันธุ์ใหม่หรือกุ้งเพิ่งลอกคราบ